สวัสดีค่ะ วันนี้ เอาข้าวมาเลี้ยงแมวค่ะ ลงมาลูก ลงมาเร็ว ลงมา อะไรล่ะนั่น ไม่ยอมลงมา อร่อยไหมลูก เอาอาหารมาให้แมวค่ะ ลงมากินด้วยกันลูกมา ไปนอนแอบนู่นน่ะ มากินด้วยกันลูก ไปนอนแอบนั่นทำไม มาเลยมา ไหนช้าอร่อยไหมลูก น่าสงสารนะคะ กรงนั้นไม่ได้ขังเขานะเมื่อก่อน เอา เลี้ยงไว้อยู่ในบ้านก็เอาเวลา ญาติ แฟนเอาหมาเอาสุนัขเข้าบ้านแล้วก็เอาแมวขังกรงแล้วเอาขึ้นไปไว้ข้างบนค่ะกลัวหมาจะกัดตายนะคะหมาเอาหมาเข้ามาด้วย นี่วันนี้พรเอาข้าวมาให้ น้องไหนชากินค่ะ มา มากินด้วยกันนี่มาเร็วไปนอนนู่นนั่นทำไมอ่ะ คิดถึงลูกเหรอลูก นางคิดถึงลูกนางค่ะเพราะว่าตายหมดเลยค่ะโดนหมากัด ตัวหนึ่งแล้วก็อีกสองตัวก็ อะไรทับตายไม่รู้อยู่ในบ้านเขานั่นเขาไม่ให้อยู่เขาไล่ออกมา เอาเข้าบ้านเราเขาไม่เข้านะคะ แมวตัวนี้น่ารักค่ะ จะมาร้องขอกินทุกวันที่เคยถ่ายให้ดูนะคะ น้องไหนช้า สุดหล่อของยายพรเนี่ยค่ะ อร่อยไหมลูก มีทั้งอาหาร กระป๋องแล้วก็อาหารแห้งนะคะ นู่นนางไม่มาค่ะ นางไม่มากินนอนดำมืดอยู่นั่นค่ะตัวดำเลยมองไม่เห็นเหมียว ไม่กินเหรอลูกคิดถึงลูกเหรอ อืม เป็นบทเรียนนะลูกนะ เป็นบทเรียนวันข้างหน้าเราต้องดูแลลูกให้ดี ค่ะ ก็ดูแมวกันแล้วกันนะคะวันนี้ยายพรก็ อร่อยไหมลูก อร่อยปะ อร่อยเปล่า หืมอร่อยเปล่า ไว้แค่นี้นะคะ นี่ค่ะยายพรกับน้องไหน่ช๋าค่ะ เอาอาหารให้น้องไหน่ช๋ากินนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบายลูก ไหน่ช๋าครับ ไม่ดูเลยนะลูก บ๊ายบาย ไหน่ช๋า ไม่มองแม่เลย เอาแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ